สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Anime Maou จากเรื่องอัคคีพิฆาตสวรรค์
ภายในปราสาทสงครามนั้นนอกจากบันไดหินแล้วก็มีเพียงค่ายกลเคลื่อนย้ายและผู้อาวุโสนั่งอยู่ที่หัวมุม ซือถูอีเซี่ยวนำทุกคนเข้าไปในค่ายกลเคลื่อนย้ายขณะที่มือของผู้อาวุโสก็ส่องแสงหลากสีพุ่งเข้ามาในค่ายกลเคลื่อนย้าย ค่ายกลเคลื่อนย้ายสว่างขึ้นมาขณะที่เจียงอี้และคนอื่นๆก็หายไปจากปราสาทสงคราม หลังจากที่เจียงอี้เข้ามาเขาก็สังเกตเห็นว่าเขาเข้ามายังเขตพื้นที่แปลกๆที่คล้ายเขตแดนลึกลับของตระกูลหนานกง ทุกๆที่เต็มไปด้วยก้อนหินลอยน้ำและทั้งสามคนต่างก็ยืนอยู่บนก้อนหินแต่ละก้อน ความแตกต่างเพียงอย่างเดียวคือก้อนหินเหล่านี้ไม่มีสิ่งกีดขวางและไม่มีอะไรเลยนอกจากความมืดครอบคลุมเอาไว้ เจียงอี้ไม่ต้องตื่นตระหนกไปเจ้าเพียงแค่ต้องสังเกตมันเงียบๆทุกอย่างในนี้เป็นเพียงภาพลวงตาและมันจะทำอันตรายเราไม่ได้อย่างแน่นอน เสียงของซือถูอีเซี่ยวดังก้องขณะที่หวงฝูเทาเทียนบยักหน้าและนั่งขัดสมาธิอยู่ตรงกลางก้อนหิน ใบหน้าของพวกเขาสงบลงขณะที่ดวงตาของพวกเขาเป็นประกาย เจียงอี้ก็นั่งตามไปติดๆขณะที่เขาคอยมองไปรอบๆมีแสงสว่างจ้าจากทางตะวันออกซึ่งต่อมามันก็ได้ส่องสว่างไปทั่วพื้นที่ สภาพแวดล้อมรอบๆเองก็เปลี่ยนไปอย่างมากและกลายเป็นถิ่นกันดาร มันดูสมจริงมากราวกับว่าพวกเขาเข้ามาในถิ่นกันดารจริงๆ มีเสียงทะลุเสียดฟ้ามาจากทางตะวันออก จากนั้นจอมยุทธที่สวมชุดเกราะสีดำก็บินไปอย่างรวดเร็ว ขณะที่เขากำลังหนีเขาก็ตะโกนออกมาว่า เจี้ยนเหิงทำไมเจ้าถึงไล่ล่าข้าในเมื่อเราไม่ได้มีความแค้นต่อกัน คนของตระกูลเจี้ยนไร้เหตุผลเช่นนี้ทุกคนเลยหรือ เสียงเสียดแหลมดังมาจากทางตะวันออกขณะที่จอมยุทธวัยกลางคนที่สวมชุดขาวบินมา จอมยุทธผู้นี้ยืนอยู่บนดาบหินขนาดยักษ์ที่ส่องประกายด้วยอักขระและมีกลิ่นไอที่น่าตกใจและมันเป็นสมบัติเชื่อมดวงจิต จอมยุทธวัยกลางคนหัวเราะอย่างโหดเหี้ยมและกล่าวว่ามอบแผ่นเงาวายุมาแล้วข้าจะไว้ชีวิตเจ้า ไม่เช่นนั้นภูเขาที่รกร้างแห่งนี้แหละที่จะเป็นที่ตายของเจ้า เลิกคิดเรื่องนี้ไปได้เลย จอมยุทธชุดดำตะโกนด้วยความเดือดดาล นี่เป็นมรดกตกทอดของตระกูลข้า ข้าไม่คิดเลยว่าตระกูลเจี้ยนของเจ้าช่างน่ารังเกียจจริงๆ แม้ว่าวันนี้ข้าจะต้องตายข้าก็จะลากเจ้าให้ตายไปพร้อมกับข้าด้วย จอมยุทธชุดเกราะดำไม่หนีอีกต่อไป แผ่นสีเขียวปรากฏขึ้นในมือของเขาและเมื่อเขาเทแก่นแท้พลังไปแผ่นสีเขียวๆนั้นก็ขยายออกมาทันทีนอกจากนี้ยังมีใบมีดที่คมกริบมากมายที่ขอบของแผ่นเหล็กนี่แถมมันยังมีแสงระยิบระยับไปด้วยอักขระอีกด้วย เห็นได้ชัดว่ามันเป็นสมบัติเชื่อมดวงจิตตายซะจู่ๆดาบหินยักษ์ที่อยู่ใต้จอมยุทธตระกูลเจี้ยนก็พุ่งออกมาราวกับสายรุ้งศักดิ์สิทธิ์ซึ่งทันใดนั้นมันก็กลายเป็นเงาดาบนับหมื่นและร่ายรำอยู่บนท้องฟ้า ดาบหินแต่ละเล่มมีกลิ่นไอที่น่าเกรงขามและรู้สึกราวกับว่ามันสามารถทำลายทุกสิ่งได้และรู้สึกเหมือนจริงอย่างยิ่งภาพลวงตานี้ช่างเหมือนจริงเกินไปแล้วหากซือถูอีเซี่ยวไม่แจ้งเขาก่อนหน้านี้ เจียงอี้คงคิดว่านี่คือเรื่องจริง ศาสตร์ลวงตานี่เหมือนมีชีวิตเกินไปและพลังแห่งการทำลายล้างที่แผ่ออกมาจากดาบนั้นก็ชัดเจนเกินไปด้วย การปรากฏที่น่าสะพรึงเหล่านั้นทำให้ร่างกายของเขาตึงเครียดขึ้นมา และหากว่าเป็นมนุษย์ธรรมดาธรรมดาพวกเขาคงจะกลัวจนตายไปเลยเงาดาบจำนวนมากถูกส่งออกมายังก้อนหินยักษ์ด้านซือถูอีเซี่ยวและทิศทางของคนอื่นเจียงอี้ไม่ได้ดูปฏิกิริยาของอีกสองคนแต่ร่างของเขาไม่ขยับเลย เงาดาบเหล่านี้อาจดูเหมือนจริงแต่ใจของเขาไม่มีการเตือนสัญญาณอันตรายใดๆเลยจริงด้วย เงาดาบเหล่านั้นแทงทะลุผ่านพวกเขาไปยังภูเขาสูงที่อยู่ห่างออกไปยอดเขาหลายแห่งระเบิดทันทีและท้องฟ้าก็เต็มไปด้วยเศษหินขณะที่ทิ้งรอยร้าวอันน่าสยดสยองไว้บนฟ้า แผ่นเงาวายุนั้นส่งเสียงกังวานขณะที่มันปะทะเข้ากับเงาดาบนับสิบเห็นได้ชัดว่าพลังของแผ่นเงาวายุนี้สำคัญมากเนื่องจากมันทำลายดาบยักษ์ไปหลายสิบเล่มและลอยไปทางจอมยุทธตระกูลเจี้ยนราวกับแสงสีเขียว วายุคณานับพลังแห่งการทำลายล้างเจียงอี้สังเกตเห็นรูปแบบเต๋าสองรูปแบบจากการโจมตีของจอมยุทธตระกูลเจี้ยนและยอมรับเงียบๆว่าแดนลึกลับนี้ยอดเยี่ยมจริงๆมันเป็นเขตมายาที่เกินจริงซึ่งทำให้ผู้คนสัมผัสถึงรูปแบบเต๋าภายในการโจมตีได้อย่างชัดเจนอย่างไรก็ตามเขาไม่รู้ว่าตระกูลซือถูได้มีการต่อสู้เช่นนี้ได้อย่างไรซึ่งเห็นได้ชัดว่ามันอยู่บนทวีปจักรพรรดิบูรพา พวกเขาใช้เงินมหาศาลเพื่อซื้อผนึกศิลามาจากทวีปจักรพรรดิบูรพาหรือ ถึงเวลาตายของเจ้าแล้วดาบกำเนิดนิกายแผ่นเงาวายุกลายเป็นโค้งแสงสีเขียวที่พุ่งไปยังจอมยุทธตระกูลเจี้ยน อีกฝ่ายก็คำรามออกมาอย่างไม่เกรงกลัวและเงาดาบนับหมื่นก็ควบแน่นและรวมเป็นดาบศิลาที่โจมตีจอมยุทธชุดเกราะดำทันทีดาบนับหมื่นของเขากระจัดกระจายอย่างรวดเร็วแต่ก็มาบรรจบกันอย่างรวดเร็วเช่นกัน หลังจากบรรจบกันแล้วความเร็วของดาบก็เพิ่มขึ้นหลายเท่าก่อนที่จอมยุทธชุดดำจะมีโอกาสได้โต้ตอบดาบนั้นก็พุ่งเข้าใส่โล่ศักดิ์สิทธิ์ของเขาซึ่งมันแตกสลายลงในทันทีหลังจากนั้น ร่างของจอมยุทธชุดเกราะดำก็ระเบิดเป็นชิ้นๆขณะที่รัศมีของแผ่นเงาวายุลดลงไปและถูกจอมยุทธตระกูลเจี้ยนเก็บเอาไว้หลังจากที่การต่อสู้สิ้นสุดลงฉากนั้นก็ค่อยๆหายไปและสภาพแวดล้อมก็กลับกลายเป็นสีดำสนิทอีกครั้ง ดวงตาของเจียงอี้เต็มไปด้วยความประหลาดใจเขาไม่ได้คาดหวังว่าวายุคณานับจะผสานกลับมาอีกครั้ง จากหนึ่งกลายเป็นหมื่นจากหมื่นกลับไปเป็นหนึ่ง พลังนั้นแข็งแกร่งขึ้นจริงๆหลังจากที่รวมเป็นหนึ่งเดียวเจียงอี้ประหลาดใจอยู่เงียบๆแต่เขาก็ไม่เข้าใจว่าทำไมหมื่นถึงกลับมารวมกันเป็นหนึ่งหลังจากที่มันแยกตัวออกมา บริเวณรอบๆสว่างขึ้นอีกครั้งขณะที่ท้องทะเลปรากฏอยู่เบื้องล่างมีการต่อสู้เกิดขึ้นอีกครั้งและครั้งนี้ก็มีคนห้าคนไล่ล่าคนหนึ่งคนพวกเขาทั้งหมดเป็นขอบเขตเทียนจุนระดับสูงและการต่อสู้ก็ดูเดือดมาก เจียงอี้สลัดความคิดของตัวเองออกไปและคอยจดจ่ออยู่กับการต่อสู้เขตพื้นที่การต่อสู้นี้เป็นแดนลึกลับของตระกูลซือถูและผู้อาวุโสตระกูลซือถูจะต้องคัดค้านที่ซือถูอีเซี่ยวพาเขาเข้ามา มันคงน่าเสียดายมากที่จะพลาดโอกาสดีๆเช่นนี้เขาจึงจดจ่ออยู่กับการต่อสู้นี้ซึ่งมันคงไม่สายเกินไปที่จะมาคิดเรื่องอื่นทีหลัง ผู้เชี่ยวชาญขอบเขตเทียนจุนระดับสูงเคลื่อนไหวเร็วเกินไปและเจียงอี้ก็รู้สึกราวกับว่าเขากำลังตาเลือนลางเขามีแรงบันดาลใจขึ้นมาอย่างกระทันหันขณะที่หมุนเวียนแก่นแท้พลังไปที่ดวงตาของเขา ซึ่งทำให้การมองเห็นของเขาเปลี่ยนไปมากเขาจ้องมองการต่อสู้อย่างต่อเนื่องและถอนหายใจอยู่เรื่อยๆการโจมตีที่แข็งแกร่งที่สุดของบุคคลนี้คือรูปแบบเต๋าอัคคีธาตุบุคคลนี้มีรูปแบบตาธาตุลม เอ๋คนที่ถูกไล่ล่ามีรูปแบบเต๋าลึกลับและมันเป็นรูปแบบเต๋าระดับสูงจริงๆ พลังนั้นช่างน่ากลัวนักเจียงอี้จดจ่อกับการสังเกตเนื่องจากมันยากมากที่จะได้พบกับการต่อสู้ระดับสูงเช่นนี้สิ่งที่สำคัญที่สุดคือเขาสังเกตมันได้ใกล้ๆโดยไม่มีอันตรายใดๆเขาจะผ่อนคลายจิตใจและสังเกตในขณะที่เขาเข้าถึงรูปแบบเต๋าที่ปลดปล่อยสมาธิออกมาอย่างเต็มที่ สิ่งนี้มันได้ผลดีมากสำหรับเหล่าจอมยุทธเห็นได้ชัดว่าซือถูอีเซี่ยวเขาสู่เขตแดนการต่อสู้บ่อยๆและไม่ได้สนใจจริงๆส่วนหวงฝูเทาเทียนก็คอยเฝ้ามองด้วยความสนใจเรื่องจากมีภาพลวงตาของการต่อสู้มากมายที่หวงฝูเทาเทียนไม่มี สำหรับผู้ที่คลั่งไคล้การต่อสู้เช่นเขา มันก็ช่วยเขาได้มาโขเลยหลังจากที่การต่อสู้แต่ละครั้งจบลงการต่อสู้อื่นก็จะเริ่มขึ้นมาอีกครั้ง ชั้นแรกของเขตแดนการต่อสู้ของตระกูลซือถูนั้นมีฉากการต่อสู้มากมาย ซึ่งมีมากกว่าร้อยฉากเจียงอี้และหวงฝูเทาเทียนเฝ้ามองมาครึ่งวันแล้วและยังดูไม่จบเลยและทั้งสองคนก็อยู่ในสภาวะพร่ามัว ดวงตาของพวกเขาจะสับสนเป็นครั้งคราวราวกับถูกกระตุ้น ส่วนเจียงอี้ก็เริ่มแสดงท่าทางตามสัญชาตญาณเป็นครั้งคราว แต่ซือถูอีเซี่ยวก็ผิดหวังเล็กน้อยเนื่องจากไม่ได้ทำให้เจียงอี้หลอมรวมรูปแบบเต๋าของเขาได้ ไม่เช่นนั้นเขาคงเข้าสู่สันโดษไปแล้ว สภาพแวดล้อมที่มืดสนิทกลับสว่างไสวขึ้นอีกครั้งเมื่อมันกลายเป็นเกาะ และจริงๆแล้วมันคือเกาะอัศนีฟ้ากระจ่างบางคนอยู่ในการต่อสู้ที่ยิ่งใหญ่บนเกาะอัศนีฟ้ากระจ่างและอีกหลายคนกำลังสังเกตจากข้างๆการต่อสู้อีกฝั่งหนึ่งน่าจะเป็นตระกูลลู่และผู้เชี่ยวชาญขอบเขตเทียนจุนขั้นสูงสุดมากกว่าสิบคนกำลังต่อสู้กับชายชราอยู่ชายชราผู้นั้นกำลังจัดการกับผู้เชี่ยวชาญขอบเขตเทียนจุนขั้นสูงสุดราวกับว่าเขากำลังหยอกล้อเด็กกลุ่มหนึ่งที่ตั้งของการต่อสู้นั้นอยู่ใกล้กับเมืองอัศนีฟ้ากระจ่างเพราะเจียงอี้เห็นผู้คนจำนวนมากคอยมองการต่อสู้จากกำแพงเมืองมีบางอย่างที่ค่อนข้างเด่นชัดเนื่องจากมีสตรีกำลังสังเกตอยู่ที่สันเขาอัศนีนางมีท่าทางสงบเหมือนน้ำในบ่อโบราณราวกับนางกำลังดูการต่อสู้ธรรมดาธรรมดาทันใดนั้นซือถูอีเซี่ยวก็สัมผัสได้ถึงบางสิ่งและชำเลืองมองเจียงอี้ทันทีซึ่งมันทำให้สีหน้าของเขาเปลี่ยนไปดวงตาของเขาเต็มไปด้วยความตกใจ ใบหน้าของเจียงอี้เต็มไปด้วยน้ำตาและเขามองไปที่สตรีผู้นั้นขณะที่ร่างของเขาสั่นเทาหวงฝูเทาเทียนเองก็ยังสังเกตเห็นมันขณะที่เขาถามด้วยน้ำเสียงงุนงงเจียงอี้เกิดอะไรขึ้นกับเจ้าเจียงอี้ไม่ได้พูดอะไรและมองไปยังสตรีบนสันเขาอัศนีต่อด้วยท่าทางที่ซาบซึ้งราวกับว่าเขากลัวว่านางอาจจะหายลับไป และเมื่อชายชราผู้นั้นใช้กระบวนท่าเพียงครั้งเดียวเพื่อทุบผู้เชี่ยวชาญขอบเขตเทียนจุนของตระกูลลู่ทั้งหมดลงบนพื้นและกลับไปยังสตรีที่น่าทึ่ง ฉากการต่อสู้ก็หายไปเจียงอี้ยืนขึ้นมาและถามว่าพี่ซือถู เจ้ารู้สถานะของสตรีนางนั้นและชายชราผู้นั้นหรือไม่ นี่มันสำคัญมากสำหรับข้า สำคัญมาก ซือถูอีเซี่ยวนึกบางอย่างขึ้นได้และตบหัวของเขาขณะที่พูดว่า ใช่แล้วข้ากำลังคิดว่าทำไมหน้าของนางถึงคุ้นๆ แม่นางผู้นี้กับแม่นางที่อยู่ในภาพวาดโหยหานั้นดูคล้ายกันนัก
อย่าลืมติดตามรับชมในตอนหน้านะคะ